กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงและเคารพนับถือทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องสาว แพง
ว่างใช้ไว้ในทูบนี่ไงนี่นะเราจังสิหาง่าย
สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งลาวแล้วก็สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยเด้อ
ยังไม่ยังใส่แต่ในกระเป๋าบันหา
อยู่สุหมองสุบอนมื้อนี้พวกข้าสิถือโอกาสมาในงานของน้องไข่
ให้บ่อยากเข้า
ดาวเนาะงานศพน้องไข่ดาว
ตึงบัด
พวกข้าก็สิขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศในงานในมื้อนี้เนาะ
สบายดี
ในมื้อนี้ สบายดีพี่น้องทุกคน
สบายดีเด้อพี่น้องเจ๊แดงปวดขาพี่น้อง สบายดีพี่น้อง งานกันงานโมโม
สบายดี
เจ๊ดำกันงะกันเลย
โอ้ย
ขอโทษงะ
เจ๊ฮะนะ
นางพับเปียบกันเด้อนางพับเปียบกันเด้อ
นางแบบประเพณีลาวเนี่ยค่ะ
เพิ่งว่าหันได้ชัก เอาใหม่เอาใหม่เอาเนาะ
โอ้
ขออนุญาตเด้อพี่น้องควันธูป
มันถูก
ควันธูปเพราะว่าอยู่ในงานอยู่ในเฮือนนี้เนาะ
ใส่ว่า15,000มีซอง โล ใส่
แม่น้องไข่ดาว
ใส่ดอกไม้ใส่บัดนี้
เอาเทียนขึ้นมาปะทอถูกบ่เอาเทียน โอ้ยมันก็จะได้นางไห้ก่อนแล้วคนแนวนี้เนาะ
คือว่าเรียกว่า คนบ่เป็นหวัดก็เป็นหวัดเนาะ
เพิ่นก็มีลูกสาวผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามาเสียชีวิต ผู้ใดเป็น FC ของช่องสาว แพงคือสิฮู้เนาะว่าตอนเพิ่นที่เพิ่นมาจากประเทศไทยนะ มาแต่ทำงานเลี้ยงงัวเนาะป้าเมาก็ได้เอาข้าวสารอาหารแห้งมาให้เพิ่น เพราะว่า เว้าความจริงเลยเนาะพี่น้องบ่ได้มีหยังหั้นนะ เพิ่นบ่ได้มีหยัง
แล้วขน้อยมีแต่บ้านแต่เมืองมาช่วยขน้อย ไหนกันได้
จะถูก
มาอยู่นี่ได้แล้วบ่เดือนกว่าหรือว่า2 เดือนนี่แหละเนาะ
2 เดือนกว่าแล้ว
2 เดือนกว่าน้องเพิ่นก็เสียชีวิตพี่น้องน้องไข่ดาวหั่นแหละ
ใส่เอา
คันสิเว้าโรคเนาะ FC เพิ่นอยากคือสิอยากฮู้ว่าน้องเป็นโรคหยัง น่าสิเป็นม้ามกินเลือดนี่แหละพี่น้องเนาะ
โดย
เป็นม้ามกินเลือดพี่น้อง
ขน้อยจะปิ่นพัวลูกจะหยอดแต่บ่ยังพี่น้องเลย
ปิ่นปัวสุดความสามารถพี่น้องหักซอยน้องเพิ่นบ่ได้
โอ้ย
อันใดกับพี่น้องบ้านเมืองกันแล้วเพิ่นมาช่วยขน้อยอาหารการกินก็ได้ขน้อยก็บ่มีนี่แล้วทุกข์ยากลำบากพี่น้องเลย
ที่ป้าเมามาถ่าย คลิปวิดีโอให้เบิ่งในมื้อนี้ก็มีจุดประสงค์หนึ่งมาเนาะ เพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งว่าบ้านเฮาเมืองเฮามีหยังแน่เนาะแต่ละมื้อละวัน และในบ้านเฮาในมื้อนี้ก็มีความเศร้าสลดใจเนาะพี่น้องเพราะว่าน้องไข่ดาวได้เสียชีวิตตั้งแต่ มื้อวานนี่บ่ข่อยลงมื้อซืนนี่เนาะ มื้อซืนนี่ ก็ผ่านมาได้ 2 คืนแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้เอาลงป่าเนาะ แม่น
โลเพิ่นมากินมาทานนำเจ้าลูกเอ้ย 5,000 กีบ ให้เจ้ามาหับจับเอาเด้อลูกเด้อ ให้เจ้าอดจะหิว จะมีกินมีใช้ แต่นี่ต่อไป ให้ครอบครัวเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อลูกหลาเด้อ
จุดประสงค์ของป้าเมาในมื้อนี้ก็คือว่าเนาะ มาถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งนี้ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากจะช่วยเหลือในนี้เนาะ ในครอบครัวของน้องไข่ดาวนี่เนาะพี่น้องเนาะ ในงานศพนี่ก็ขอเชิญชวนได้เด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับบริจาคเนาะพี่น้องเนาะ ติดต่อมาทางเพจ Sào Pheeng แล้วก็ป้าเมาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ 5 ผู้ 10 บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดบ่มีก็ขออนุโมทนาบุญในส่วนที่พี่น้องชาวบ้านเฮามาช่วยเหลือนี่แหละพี่น้อง ผู้ 5 ผู้ 10 เนาะ เพราะว่า
ทุกสิ่งทุกอย่าง
พอบ่มีจักอย่างเลยพี่น้อง นับแต่ข้าวสารเนาะ
นับแต่ข้าวสาร
บ่มีเนาะ
ขะน้อยก็บ่มี มีแต่บ้านแต่เมืองเพิ่นมาช่วยขะน้อย
โดย พอไปทำงานเลี้ยงงัวก็ฮุบลูกมาแต่พุ้น บ่ได้มีหยังเนาะ
ก็บ่เซา ย้อนบ่มี
โดย เอามาฟังเพิ่นเว้าเลยพี่น้อง
ขะน้อยก็ไปหาขุดจิหล่อได้มื้อละ 10 ละ 20 พัน ก็ไปปัวลูก เฮ็ดได้ใดขะน้อยบ่มี กะลูกขะน้อยก็บ่ใหญ่บ่สูงนำ ย้อนว่าขะน้อยบ่มีเงินบ่ถึง อันใดขะน้อยก็ขาดเขินพี่น้องเอ้ย ในการใช้จ่ายครอบครัวขะน้อยก็โอโตจิหิว มีแต่บ้านแต่เมืองมาช่วย คือพี่น้องเห็นนี่แล้ว อันเฮือนซานลานแป้นก็อาศัยเพิ่นอยู่ บ่ได้แม่นว่าขะน้อยสิมีของตัวเอง ขะน้อยเป็นคนยากคนจน ช่วยลูกก็บ่ได้ ขะน้อยก็มีลูกผู้เดียว ผู้หญิง
ผู้หญิงก็มีผู้เดียวก็เสียชีวิตเนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจนำแม่เตื้อยเนาะ ก็บ่มีหยังจะช่วยเหลือเพิ่นเนาะพี่น้อง ป้าเมาก็ขอเป็นกระบอกเสียง แล้วก็เป็นสะพานบุญคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดอยากจะช่วยเหลือก็ขอเชิญชวนได้ติดต่อมาทางเพจ Sào Pheeng แล้วก็เพจป้าเมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ยินดีสิเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้อง ให้ทั่ว ให้ฮอดให้ถึงเพิ่น ถ้าผู้ใดอยากซ่อยเนาะ สำหรับอัน เอิ้นว่าอิหยัง โลงศพนี่ก็เงินชาวบ้านเนาะพี่น้อง เพราะว่า
ชาวบ้าน
ประกันภัยชาวบ้านเนาะ ก็สิได้แต่โลงศพ แต่ความอยู่ความกินก็บ่เพียงพอเนาะพี่น้องเนาะ
บ่มีตำบักหุ่งบ่เคย
แม่น แม่น บ่เพียงพอ เพราะว่าสิเลี้ยงชาวบ้านเฮาก็ ชาวบ้านเฮามาซอยกับผู้หาผู้สิบพี่น้องก็ขออนุโมทนาบุญนำเด้อ
พอได้ชื่อ
เนาะพอได้ซื้อก็ยังบ่เพียงพอพี่น้องสิ่งใดที่บ่พอก็ยังไปเซ็นไว้อยู่เนาะ ยังไปเซ็นห้านค้าเพิ่นไว้อยู่เนาะความอยู่ความกินก็ยังเซ็นอยู่
ติดศีลเพิ่นก็บ่แม่นน้อยค่ะน้อยนี่นะจักสิหาใช้มาใช้มาจ่ายพี่
แม่น แม่น
บ่มีแล
น้องเอ้ย้
วขึ้นหาก็ได้
เอากระเสาๆแน่เนาะพี่น้องเนาะป้าเมาก็กั้นไว้คือกันเพราะว่าถ้าไปให้ก็เลยสิบ่ฮู้เรื่องหั้นนะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ อันก็บ่ให้ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะความเป็นความตายนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮาก็ FC เฮาทั้งผู้ใหญ่เฮาก็ส่วนหลายก็สิซอยสร้างวัดวัดว่าอารามแล้วก็ซอยผู้ทุกข์ผู้ยากเนาะพี่น้องแต่ว่างานแบบนี้ก็ยังบ่เคยเนาะพี่น้องเนาะยังบ่เคยจักเทื่อแต่ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะซอยเนาะ อันนี้ คือว่าทุกข์สุดขีดพี่น้อง สุดทึก
จนบ่มีหยังพี่น้องเอ้ย
สุดสุด แบบสุดๆเลยพี่น้องความตายน่ะเนาะสุดๆเลยบ่มีสิ่งใดที่มาเทียบได้เนาะ ถูกทำมาหากินนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าความตายนี่คือสุดๆของมนุษย์เฮาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นความเศร้าสลดใจที่สุดในชีวิตของคนเฮาถ้าเกิดผู้ใด อยากจะช่วยเหลือเพิ่นเนาะที่ว่าสิบริจาคมาทางใดเนาะ สิเป็นทางโลงศพบ่หรือว่าทางอาหารการกินบ่ก็ขอเชิญชวนได้เด้อพี่น้องเด้อ
ว่าเดี๋ยวมันพ่อคัน
ทางนี้เนาะทางป้าเมาและก็สาว แพงยินดีเนาะพี่น้องยินดีสิเป็นสะพานบุญให้ หลังจากนั้นก็สิเก็บภาพอยู่ข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ
ยิบพ่อบอก
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศรอบๆบ้านพี่น้องอันนี้เป็นยามเช้าเด้อพี่น้องยามเช้าของมื้อนี้สิได้เอาลงป่าเนาะพี่น้องเป็นมื้อวันเสาร์ แต่ว่าน้องเสียน่ะตอนบ่ายวันพฤหัสพี่น้องตอนบ่ายกลางเว้น
ไว้ มันว่า ถ้าบ่ได้ไปเสียป้า
ขอขอบพระคุณทั้ง FC ทุกท่านเนาะทั้งผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำสู้ตลอดมา บ่ว่าสิเป็นทั้งสร้างทั้งพุทธศาสนาหรือว่า พัฒนาเนาะทั้งหมู่บ้านเพิ่นก็ซอยเหลือเข้ามาแล้วก็เป็นทั้ง ซอยผู้ทุกข์ผู้ยากเนาะพัฒนาห้องน้ำอิหยังก็ซอยมาตลอด แต่ว่าเคสนี้ยังบ่เคยจักเทื่อ
เดินไปเดินไป ถ่ายไป สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าว
เป็นอันคนที่เสียชีวิตนี่เป็นน้องสาวของอันนางเขานี่แหละพี่น้อง ลูกของน้าเนาะ
ลูกของนาสาว
เป็นลูกของน้าสาว
น้องสาวหล่าแม่
น้องสาวหลา
แม่เพิ่นนะเป็นน้องสาวหล่าแม่
ทุกข์ยากพี่น้องเอ้ยเฮือนที่อยู่นี่เนาะคันสิเว้า ก็บ่
แบบเดียวกับเพื่อนผูกขาโลดมีแต่ปัวกินพี่น้อง
แม่นก็คือเพิ่นว่าเอาแล้วก็บ่แม่นเฮือนเพิ่นซะเพิ่นว่า บ่แม่นเฮือนเพิ่นเพิ่นว่า
มาอยู่สัวข้าว
มาอยู่ชั่วคราวอาศัยอยู่เนาะพี่น้อง
อาศัยอยู่
คันสิให้เว้าก็บ่เว้าดอกเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เว้าซำว่าเว้าตามเพิ่นซะเพิ่นว่ามาขออาศัยอยู่เนาะ
โดยโดย โดยโดย
แม่นแม่น
สบายดีป้าลุงนะลูกหล่ะ
สบายดีดูลูก น้องประดูยังบ่ได้ไปเยี่ยมเยือนกันป้าเมามีแต่ไปอันซอยเรือผู้ถูกผู้ยากบ่ทันโง่ไปหาอันน้องบ่ทันโง่ไปหาหลานพี่น้อง เพราะว่าซอยเรือได้อันสองขั้นตอนแล้วเนาะสองขั้น ขึ้นมาแล้วเนาะมีที่ดินอยู่มีน้ำใสนะพี่น้องก็เลยไปซอยทางอื่นเนาะ ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญ ทุกท่านเนาะที่ซอยเรือตลอดมา
ตามตัวนั้นทับปิ้งอะไรอันนี้นะน้ำมันอันนั้นเนื้อ
จ้า ป้าคือขากแท้น่ะ กุ๊กทำอาหาร คนพิเศษขนาดได้ในบ่าวตันเนาะ ช่วงสิกรอบดีอยู่เนาะเหลืองเหลืองจำคอม ส่วนนี้เป็นภาพบรรยากาศอยู่เฮือนครัวเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันคนละไม้ละมือ
สบายดีพี่น้อง ย้ำมาคุ้งพี่น้องเอ้ย มาซอยเวียกอยู่งานศพเพิ่น
น้องเดือน ซ่องน้องเดือนเนาะพี่น้อง มาซอยเวียกงานเพิ่นอยู่ในงาน ศพนี่ อาจจะเป็นสื่อคือกันนะนี่ อันนี้ผู้นั่งทั้งหันหลังมากกับน้องเดือน ผู้สบายดีกับซ่องน้องเดือน
แสดงว่าเว้าไปก็แสดงว่าผู้ซื้อแล้วแล้วบัดนี้ ตะกี้ผู้ซื้อเรา
เพิ่นคือกันซื้อคือกัน
ซื้อลูกเขาดอกเหมือนซื้อเขาดอกเหมือน
ผู้ข้าได้เก็บภาพบรรยากาศหอบงานแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นทาง บอนข้างในหรือว่าข้างนอกหรือว่าในครัวเนาะ สุดท้ายผู้ข้าก็สิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่เคยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูตลอดมา แล้วก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ส่องสะ แพงแหน่เด้อสำบายดี